เหรียญเหมราช บทที่สิบเก้า ครีมาพิจารณาเสื้อผ้าในตู้ ซึ่งส่วนมากเป็นชุดลำลอง การรับปากบุรพัฒน์ว่าจะไปงานกับเขาทำให้ต้องคิดหนัก เพราะบุรพัฒน์เกริ่นว่าเป็นงานใหญ่ และหล่อนมีเสื้อราตรีชุดยาวไม่มากนัก เจ้าสัวซันเองยังสนับสนุนว่า หนูควรจะออกไปซื้อเสื้อผ้าบ้าง เห็นไปข้างนอกทีไรก็ซื้อกลับมาแต่หนังสือ คุณลุงกลัวว่าหนูจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปงานคุณบุรพัฒน์ใช่ไหมคะ ถ้าหนูสวยเกินไปจะขอเลิกกับเขาได้ยังไง แต่เราก็ควรทำเพื่อความสบายใจของเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นานๆจะออกงานใหญ่สักที ความจริงหนูไม่อยากไปเลย แต่พอคิดว่าจะทำให้คุณบุรพัฒน์เป็นครั้งสุดท้าย เลยปฏิเสธไม่ลง เอ หนูเห็นมีการ์ดเชิญคุณลุงด้วยไม่ใช่หรือคะ ก็ลุงส่งหนูเป็นตัวแทนไงล่ะ ครีมา บุรพัฒน์เข้ามาอวดว่ามีดารามาหลายคน เขาคงอยากให้ลุงไปกระทบไหล่ดาราละมัง เออ ถ้าเป็นเมื่อสามสิบปีก่อนแล้วก็ ไม่แน่นา ครีมากรีดปลายนิ้วระไปตามเสื้อผ้าที่แขวนเรียงอยู่ในตู้ จนกระทั่งมาถึงตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นชุดราตรียาว ซักรีดสะอาด แขวนไว้ในถุงพลาสติกกันเปื้อน มันซ่อนอยู่ในนั้นหลายปีมาแล้ว โดยที่หล่อนไม่เคยคิดจะหยิบมันมาสวมอีกเลย นับแต่คืนวันนั้น เอมม่าหญิงสาวชาวเม็กซิกันเคาะประตูและโผล่หน้าเข้ามาบอกว่า ฉันจะออกไปซื้อผลไม้ที่ตลาด คุณต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ยังไม่ทันที่ครีมาจะตอบ เอมม่าก็เหลือบเห็นชุดราตรียาวที่วางพาดอยู่บนเตียงนอน หล่อนอุทานเป็นภาษาสเปนิชดังลั่น สวยจังเลยคุณ ยังกะชุดเจ้าหญิง คุณซื้อมาเมื่อไร คงแพงมากละสิท่า ครีมาเพียงแต่ยิ้ม ตำนานเสื้อชุดนี้ยาวมาก เล่าไม่มีวันจบ แต่หญิงสาวก็ต้องการฟังความเห็นจากเอมม่า ฉันต้องไปงานเลี้ยงอาทิตย์หน้า ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใส่ชุดไหนดี เอมม่าก้าวเข้ามาในห้อง โน้มตัวและแตะชุดสวยอย่างเบามือและระมัดระวัง ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ คุณใส่ชุดนี้ไปเลย มันเหมาะกับคุณที่สุดแล้ว ให้คนมองตาค้างกันไปเลย เชื่อฉันเถอะ ดวงตาโตสีน้ำตาลสุกใสงดงามที่สุดบนใบหน้านั้นมีแววลังเล ไม่แน่ใจ จนเอมม่าต้องย้ำว่า ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ฉันว่าถ้าคุณใส่ชุดนี้ คุณจะได้เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดอีกด้วย รู้ได้ไงว่างานนี้เขาจะมีการจับฉลาก ครีมาท้วงขำๆเอมม่าจึงยิ้มอายๆแหมคุณมาล้อฉันไม่รู้สิความรู้สึกมันบอกอย่างนั้นคุณกับชุดราตรีสวยตัวนี้ มันเป็น good combination การลงตัวที่ดีอะไรที่มันลงตัวคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน เอมม่าออกไปแล้วเหลือเพียงครีมายิ้มเศร้าให้กับตัวเองความผิดหวังกับหล่อนเป็นของคู่กันจนเกิดเป็นความชาชิน ครีมาไม่เคยหวังสิ่งใดตราบเท่าที่รู้ว่าเขาปลอดภัยไม่มีอันตรายมากล้ำกลาย หล่อนมีความสุขเพียงพอแล้ว ปุรณินกลับถึงรีสอร์ทก่อนสองยามเล็กน้อยเขาแวะที่ห้องทำงานก่อนเพราะนึกได้ว่าลืมมือถือทิ้งไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานในขณะที่ผลุนพลันออกไปตามหาขจารินหญิงสาวคนเดียวที่ทำให้เขาลืมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มือถือเขามีข้อความฝากไว้มากมายส่วนมากจะเป็นเมวลีถามว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับ ชายหนุ่มถอนใจยาว บางทีปลวีอาจพูดถูกความเอ็นดูโดยบริสุทธิ์ใจ กลับกลายเป็นเพิ่มความหวังทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิด และเขาไม่ต้องการให้เรื่องเป็นเช่นนั้น คุณริวครับตายแล้วเสี่ยเล็กคุณหายไปไหนมาฉันโทรหาเป็นร้อยครั้งได้แล้วละมั้งเป็นอะไรหรือเปล่า เขายังนั่งอยู่คนเดียวมืดๆในห้องทำงานโทรศัพท์หาลีเมเป็นคนแรกเพราะรู้ว่าหล่อนเป็นห่วง ลีเมฝากข้อความเอาไว้ว่า ต้องโทรหาฉันนะเสี่ยเล็กดึกเท่าไรก็ไม่เป็นไร เขาจึงโทรหาหล่อนด้วยประการฉะนี้กลัวว่าลีเมจะเป็นห่วงเพราะหล่อนเหมือนญาติสนิท ผมสบายดีคุณล่ะวันนี้เป็นไงบ้าง บอกว่าสบายดีแล้วหายไปไหนติดต่อก็ไม่ได้คนที่นั่นไม่มีใครรู้เรื่องสักคน หล่อนถามราวกับเขาเป็นอาคินแต่ปุรณินไม่ถือคนเคยเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นเช่นนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาตัดสินใจพูดความจริง ผมไปตามหาคาจาริน ลีเมเงียบไปชั่วขณะก่อนถามว่า นึกยังไงขึ้นมา ปลวีเพิ่งบอกผมว่าคาจารินกลับมาแล้วผมก็เลยไปตามหาเขาที่ hotel ที่ปลวีพบแต่ไม่มีคาจารินที่นั่น คุณรอเขาจนป่านนี้เชียวหรือ ผมถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยในตัว hotel ติดทะเลผมลงไปเดินเล่นชายหาด เออปลวีเคยบอกคุณริวเรื่องคาจารินบ้างไหม เราไม่เคยพูดกันเรื่องนี้นะ ลีเมตอบอย่างระมัดระวังแล้วบ่นอย่างไม่พอใจ ปลวีเขานึกยังไงขึ้นมาถึงพูดเรื่องที่ทำให้คุณฟุ้งซ่านแต่คุณไม่ได้หายไปไหนก็ดีแล้วไม่งั้นฉันเป็นห่วงตอนนี้ยิ่งมีอะไรยุ่งยุ่งอยู่ด้วยเราปล่อยวางประมาทกันมานานแล้วคุณต้องระวังตัว อ้อ ลืมถามคุณหายไปเป็นวันแล้วคุณเมวลีเขาไม่ต่อว่าต่อขานเอาบ้างหรือ ปุรณินอดหัวเราะไม่ได้ ผมยังไม่ได้เจอเขาเลยเอาละครับประเดี๋ยวจะแวะไปดูเขาสักหน่อยคุณริวหลับให้สบายก็แล้วกัน ปุรณินเพียงแค่พูดล้อเล่นเขารู้ว่าดึกมากแล้วไม่สมควรไปรบกวนเวลาพักผ่อนของเมวลีจึงกลับขึ้นห้องอาบน้ำเข้านอนเกือบจะหลับ แต่ได้ยินเสียงเคาะประตูเสียก่อนพอลุกเดินไปใกล้ประตูก็ได้ยินเสียงตะโกนของเมวลี พี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์เมรู้นะว่าพี่กลับมาแล้วเปิดประตูให้เมเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงเมวลีผิดไปจนเกือบเป็นคนละคนปุรณินรีบเปิดประตูแล้วจริงอย่างที่เขาคาดเดาเอาไว้เมวลียืนงนเงนอยู่ที่หน้าห้องผมเผ้ายุ่งเหยิงกลิ่นเหล้าเหม็นคลุ้งหล่อนชี้หน้าในทันทีที่เห็นเขา มาถึงแล้วทำไมไม่ไปหาเมเมรออยู่ทั้งวันทั้งคืนพี่ไปไหนมาพี่ไปหาอีนั่นมาใช่ไหม เม ปุรณินอุทานแทบไม่เชื่อสายตากับภาพที่ได้เห็น เมวลีเมาจนครองสติไม่อยู่และหล่อนกำลังส่งเสียงให้แขกที่พักในบริเวณนั้นตกใจปุรณินเห็นมีอยู่ทางเดียวจึงลากหล่อนเข้ามาในห้อง ทำไมถึงดื่มเหล้าเมามาอย่างนี้นั่งลงก่อนผมจะหาผ้าชุบน้ำมาให้ ไม่ ไม่ต้องเมไม่ได้เมาเมก็แค่ดื่มนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องคิดถึงพี่ไม่ต้องคิดว่าพี่ไปหาผู้หญิงอื่นนางปาลวีบอกว่านางขจารินคนที่เป็นเจ้าหัวใจพี่ปีเตอร์กลับมาแล้วพี่ไปหามันมาใช่ไหมพี่ไปอยู่กับมันมาใช่ไหม เมวลีสะอื้นหักน้ำตาพรูเขาพาหล่อนมานั่งที่เก้าอี้รับแขกแต่พอเขาจะเดินไปเมวลีก็ดึงคอเสื้อเอาไว้ พี่ปีเตอร์เมรักพี่นะทำไมพี่ถึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ผู้หญิงพวกนั้นมันทิ้งพี่ไปแล้ว พี่จะไปสนใจมันทำไมอีกพี่จะแกล้งให้เมกลุ้มใจตายหรือเมไม่เคยรักใครมากเท่าพี่ เมเสียใจนะที่พี่ทำกับเมอย่างนี้ ไปกันใหญ่แล้วเมวลี ปุรณินพยายามปลดมือเมวลีที่กำคอเสื้อเขาอยู่ เวลานี้ คงไม่ใช่เวลาที่จะอธิบายความจริงเพราะเมวลีไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะรับฟังวิธีเดียวที่ดีที่สุดคือทำให้หล่อนสางเมาให้ได้ พี่ปีเตอร์ เดี๋ยวผมมานะเม อย่าทิ้งเมนะอย่าทิ้งเม เขาจับให้หล่อนนอนราบบนเก้าอี้รับแขกตัวยาวรีบนำผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้พอเมวลีเริ่มสงบลงบ้างเขาก็รีบต่อโทรศัพท์ไปที่ room service ชาร้อนกับกาแฟเอามาเดี๋ยวนี้นะเร็วๆเข้า เมวลีตาปรือเกือบหลับท่าทางอ่อนเพลียแต่ยังเกาะแขนเขาไม่ยอมปล่อยชีพจรเต้นเร็วจนเขาวิตก หล่อนดื่มเหล้ามานานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้หากเครื่องดื่มร้อนๆไม่ช่วยเขาคงต้องตามหมอ พี่ปีเตอร์ ผมอยู่นี่แล้วไม่ไปไหนหรอกเมย์ทำใจสบายๆนะประเดี๋ยวดื่มชาร้อนๆสักหน่อยคงดีขึ้น หล่อนทำท่าขยักขย่อนแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเมื่อ room service นำกาแฟและชาร้อนขึ้นมาส่งเมวลีก็ผล็อยหลับไปแล้ว คุณปุรณินนี่มันกี่โมงกี่ยามเข้าไปแล้วคุณยังคิดว่าฉันเป็นเลขาของคุณอยู่อีกหรือคะ เมื่อได้ยินเสียงปลวีดังขึ้นปุรณินถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่งเพราะไม่รู้สึกตัวเลยว่าเขาได้โทรถึงหล่อน ขอโทษนะคุณเป็นผู้หญิงคนที่สองที่ผมคิดถึงในขณะนี้เพราะผมไม่รู้จะโทรตามตัวคาจารินได้ที่ไหน คุณก็เลยคิดว่าฉันเป็นตัวสำรองเป็นเบอร์สองฉันควรวางหูไหมเนี่ย ปลวีประชด คุณไม่คิดหรือว่าฉันก็น้อยใจเป็นเหมือนกัน ผมอยากพูดความจริงกับคุณ เพราะกับคุณ ผมมีความรู้สึกคล้ายคุณเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เหมือนเราเป็นพี่เป็นน้อง ผมอยากเล่าให้คุณฟังว่าเวลานี้เมวลีอยู่ในห้องผม คุณพูดถูกเขาโกรธ ที่ผมทิ้งเขาออกไปตามหาคาจารินทั้งวันทั้งคืน ผมทำให้เขาเข้าใจผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ และผมก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดต่อไป ปลวีคุณต้องช่วยผม เมวลีตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อยแต่นั่นไม่เป็นปัญหาหล่อนยังยิ้มออกเพราะรู้ว่าหลับไปทั้งคืนในห้องส่วนตัวของปุรณินและบนเตียงนอนของเขา หล่อนเหยียดแขนกว้างออกไปเกือบสุดที่นอนปุรณินไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้ว เขาคงออกไปเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ให้เพราะเมวลีได้กลิ่นกาแฟและออมเล็ตหอมฉุย หญิงสาวพลิกตัวตะแคงข้างดึงหมอนหนุนศีรษะที่วางข้างๆมากอดเอาไว้แนบแน่น เมรักพี่ปีเตอร์จังเลย หล่อนเดาเอาว่าเขาจะเข้ามาเรียกแต่ก็รอหายเมวลีคิดในแง่ดีว่าปุรณินคงอยากให้หล่อนนอนต่อตามสบายก็ได้ หล่อนนอนพลิกกลับไปกลับมาอีกสักพักจึงลุกขึ้นเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาจนสะอาดเรียบร้อยแล้วโผล่ออกไปทักทาย Good morning ค่ะพี่ปีเตอร์ เปล่าผู้ที่นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่โต๊ะอาหารไม่ใช่ปุรณินแต่กลับกลายเป็นผู้หญิงคนที่สวยที่สุดของเขาตามสำนวนลีเม เมวลีเลยยิ้มค้างถามเสียงกระด้าง คุณมาที่นี่ทำไม คำถามนี้ฉันน่าจะถามคุณมากกว่า ปลวีวางแก้วกาแฟด้วยท่าทางกรีดกรายมองดูเมวลีพร้อมด้วยรอยยิ้มหมิ่นหมิ่น อยู่ๆคุณก็มาเคาะประตูห้องฉันกลางดึกเมาจนไม่ได้สติ สงสารหรอกนะถึงให้เข้ามา เมวลีตาลุกวาวด้วยความโกรธ นี่เป็นห้องพี่ปีเตอร์อย่ามาขี้ตู่พี่ปีเตอร์เป็นคนเปิดประตูให้ฉันเข้ามาข้างใน ใช่ฉันรู้คุณมาประมาณตีสองคุณปุรณินเปิดประตูให้คุณเข้ามา คุณเมาจนไม่เห็นฉันอยู่ในห้องคุณนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้น ปลวีชี้มือไปที่เก้าอี้ยาวในชุดเก้าอี้หมู่รับแขก คุณปุรณินเลยสั่งชากาแฟมาให้คุณแต่ของยังมาไม่ถึงคุณก็หลับไปแล้ว คราวนี้ปลวีถอนใจเบาๆเราเลยต้องช่วยกันอุ้มคุณไปนอนบนเตียงด้วยความสงสาร แปลกนะคนตัวผอมๆดูไม่น่าจะหนักแต่ต้องยกสองคนถึงจะขึ้น หยุดนะ เมวลีแผดเสียง โกหก ฉันจะไปโกหกหาสวรรค์วิมานอะไรเท่าที่ให้นอนมาทั้งคืนก็น่าจะเป็นบุญคุณแล้วตื่นแล้วไม่ชอบใจยังจะว่าอีก ไม่ชอบใจเพราะเธอโกหกนี่มันห้องพี่ปีเตอร์เห็นเห็นฉันเคยมาแล้วนะยะเธอต่างหากที่ต้องตอบคำถามว่าเข้ามายุ่งทำไมที่นี่และนี่พี่ปีเตอร์ไปไหน ปลวียืดตัวตรงที่เห็นเมวลีไม่ยอมลดราวาศอก ฉันไม่รู้นะว่าห้องนี้คุณปรณินเคยอยู่มาก่อนหรือไม่แต่ตอนนี้มันเป็นห้องของฉันสมบัติฉันก็มีอยู่เต็มตู้ไม่เชื่อเปิดดูเอาเลยฉันต้องมาพักที่นี่จนกว่างานเลี้ยงอาทิตย์หน้าจะเสร็จสมบูรณ์ เมวลีสะบัดหน้าวิ่งกลับเข้าไปในห้องตู้เสื้อผ้าติดผนังเรียงรายด้วยเสื้อผ้าสตรีรวมทั้งกระเป๋าถือตรงตามที่ปลวีพูดเมวลีโกรธจนน้ำตาคลอ พี่ปีเตอร์ไปไหน เขาก็อยู่ห้องของเขาหรือป่านนี้อาจไปทำงานแล้วก็ได้เธอจะกินอาหารเช้าก่อนไหมจะดื่มนมหรือกาแฟ ไม่ต้องขอบใจ เมวลีเดินไปที่ประตูยังไม่ทันได้เปิดเสียงปลวียังตามมาให้ช้ำใจเป็นทวีคูณ อย่าพยายามต่อไปเลยนะเมวลีวิธีการอย่างนี้ไม่ได้ผลหรอกถ้าเขาคิดจะรักก็คงรักไปแล้วไม่ต้องให้เธอมานั่งเกี้ยวคุณปุรณินรักผู้หญิงคนเดียวเขาชื่อแจนขจาริน เมวลีกลับมาที่ห้องส่วนตัวหล่อนแน่ใจว่าไม่เคยโกรธใครมากเท่านี้อยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาออกเพราะความแค้นท่วมท้นจำได้ว่าได้พูดใส่หน้าปลวีอย่างรุนแรง เพิ่งรู้วันนี้เองว่าคนเก่งอย่างคุณปุรณินต้องยืมมือผู้หญิงมาช่วยเล่นละครบังหน้า ธาตุแท้เขามีแค่นี้เองนะหรือ คนอย่างคุณปุรณินนอกจากมีศักดิ์ศรีแล้วเขายังห่วงเกียรติยศและชื่อเสียงของคนอื่นไม่ให้ต้องมัวหมองเพราะเขาเป็นอันขาดเธอควรรู้เอาไว้ด้วย ปรวีตอกกลับมาบ้างด้วยเจตนาที่ต้องการให้เมวลีสะเทือน แม้ว่าเมวลีจะทำหน้าไม่ยี่ระแต่หล่อนเจ็บลึกในหัวใจ เรื่องอายนั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะหล่อนยังมีความละอายอยู่บ้างในเมื่อเกิดมาก็เพิ่งเคยทำสิ่งที่บ้าบิ่นเช่นนี้เป็นครั้งแรก เมวลีลงมือเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าปุรณินไม่รับโทรศัพท์ทั้งที่ห้องทำงานและมือถือเมวลีฝากข้อความเอาไว้ว่า เมรู้ว่าพี่ปีเตอร์ปรารถนาดีไม่อยากให้เมเสื่อมเสียเกียรติยศเพราะฉะนั้นเมก็เลยจะกลับไปอยู่บ้านพี่อาทิตย์หน้าถ้าพี่ปีเตอร์ต้องการให้เมมางานเลี้ยงด้วยก็ไปรับเมที่บ้านแล้วกันเมอยากให้พี่ปีเตอร์รับรู้เอาไว้ว่าไม่มีใครรักพี่มากเท่าเม ปุรณินออกจากสำนักงานนักสืบเอกชนหลังจากมอบรูปถ่ายและรายละเอียดเกี่ยวกับคาจารินให้ฝ่ายนั้นเรียบร้อยเขากำชับว่า พยายามสืบให้ได้ว่าเธออยู่ที่ไหนครั้งสุดท้ายมีคนพบเธอที่โรงแรม เดลโคโรนาโด ชายหนุ่มแวะเยี่ยมลีเมและเกียมที่โรงพยาบาล เกียมอาการดีขึ้นมากแล้วแต่หมอยังไม่ปล่อยให้กลับบ้าน เขาไม่พอใจที่รู้ว่าปุรณินขับรถด้วยตัวเอง คุณริวบอกว่าเฮียสงกลับมาอยู่บ้านแล้วทำไมเสี่ยเล็กไม่ให้เฮียขับรถให้มันไม่ปลอดภัยนะครับ คนเราต่อให้ป้องกันยังไง ถ้าถึงที่มันก็ไม่รอดเหมือนกันตอนนี้ฉันไปอยู่ที่รีสอร์ทให้สงเขาอยู่กับอาคังก็แล้วกัน เมื่อเขาได้พบลีเมฝ่ายนั้นพูดกับเขาตามตรง ฉันสบายดีหมอให้กลับบ้านได้แล้วแต่ฉันยังไม่อยากกลับขี้เกียจไปเจอหน้าแม่เมวลีเช้านี้เห็นซกเตียงว่าเขาขนของกลับบ้านแล้วไหนว่าจะไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าคุณที่รีสอร์ทไม่ใช่หรือ นิสัยลีเมชอบประชดประชันไม่เคยเปลี่ยนแปลงปุรณินทำเป็นไม่สนใจข่าวของเมวลีทำให้เขามองเห็นความสดชื่นของโลกใบนี้เกินกว่าจะใส่ใจกับสิ่งที่ไม่สบอารมณ์ทั้งหลาย ชายหนุ่มขับรถเลยไปที่สำนักงานทนายความเพื่อเซ็นชื่อในเอกสารสำคัญด้วยจิตใจผ่องใส ต่อไปนี้เป็นอันว่าหากผมเป็นอะไรไปทรัพย์สินทุกอย่างในส่วนของผมจะตกเป็นของคาจารินแต่เพียงผู้เดียว ถูกต้องครับ พินัยกรรมฉบับหนึ่งจะอยู่กับผม ส่วนฉบับนี้ผมจะฝากไว้ที่เจ้าสัวตันเป่งซันให้ท่านเก็บรักษาไว้ ขอถามหน่อยนะครับคุณปุรณิน ว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจให้คุณทำเช่นนี้โดยไม่มีปี่มีขลุ่ยมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน ชายหนุ่มยิ้มในหน้า เพื่อความไม่ประมาทไงวันนี้เรายังคุยกันอยู่พรุ่งนี้อาจมีใครสักคนยิงผมโป้งเดียวจอดจนไม่ทันได้มีเวลาสั่งเสียก็ได้ คุณคิดมากไปหรือเปล่า ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนสอดส่องพินัยกรรมไว้ในกระเป๋าเสื้อนอก เวลานี้ผมคิดน้อยที่สุดเพราะคิดอยู่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแต่อย่าให้บอกเลยว่าเรื่องอะไร ปุรณินแวะมาหาเจ้าสัวซันเป็นคนสุดท้ายท่าทางของเขาผ่อนคลายเมื่อบอกท่านว่า คุณลุงเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งของผม หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับผมผมมั่นใจว่าสิ่งนี้จะต้องถึงมือคาจารินอย่างปลอดภัย เจ้าสัวซันสะดุ้งนิดๆอะไรหรือปุรณิน สองพินัยกรรมผมฝากคุณลุงไว้ด้วย ทำไม ถ้าผมเป็นอะไรไปทรัพย์สินของผมทุกอย่างจะตกเป็นของคาจารินคนเดียว เมื่อปุรณินถอยรถออกจากบ้านเจ้าสัวซันเขาไม่มีโอกาสรู้เลยว่าม่านหน้าต่างในห้องนอนห้องหนึ่งในบ้านเจ้าสัวซันไหวเล็กน้อยผู้ที่ยืนแอบดูเขาทางหน้าต่างมองตามรถเขาไปจนลับตา ผมจะไปครับผมว่างทั้งวันช้อปปิ้งดูหนังกินอาหารอยู่ดึกก็ได้อ๋อแม่สบายดีแล้วครับผมไปเยี่ยมมาแล้วแต่ผมจะโทรบอกแม่อีกทีก็ได้ ครับครับ แล้วเจอกัน อาคินปิดมือถือด้วยใบหน้ายิ้มกริ่มจนซกเตียงถึงกับมองอย่างไม่เชื่อสายตา มองอะไร อาคินถามกวนๆใบหน้าแม้จะทำให้ดูเคร่งเครียดแต่ในตามีแววยิ้ม เอาเสื้อแขวนในตู้แล้วก็ออกไปอ๋อประเดี๋ยวไหนดูหน่อยสิ มีเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนของอามานี่ไหมซักรีดหรือยัง เสื้อคุณมีตั้งหลายตัว อ้าวทำไมล่ะตัวที่ใส่อยู่เพิ่งใส่เมื่อเช้าตอนไปเยี่ยมคุณริวถอดซักอีกแล้วหรือ แม้คุณคังวันหนึ่งคุณใส่เสื้อกี่ตัวนะนี่ อย่าบ่นหุบปากซะ อาคินเข้ามาสำรวจเสื้อผ้าในตู้และหยิบตัวที่ถูกใจออกมาซกเตียงหัวเราะในลำคอ ทำอย่างกับนัดแฟนเอาไว้งั้นแหละ ยุ่งน่ะ คุณเมวลีกลับมาแล้วหรือว่าจะพาไปข้างนอกเป็นการรับขวัญ เฮ้ยทำไมพูดเป็นลางอย่างนั้นหยุดเลยนะซกเตียง อาคินพลุบหายเข้าไปในห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่เข้ากับกางเกงแล้วออกมายืนหวีผมที่หน้ากระจก หยิบขวดน้ำหอมสองถึงสามขวดขึ้นมาดมเทียบกลิ่นซกเตียงอดรนทนไม่ได้เข้ามายืนใกล้ๆถามอีก คุณจะไปไหน ไปเที่ยว ไปกับใครคุณมีแฟนแล้วหรือ ทำไมฉันต้องบอกว่าแต่อย่ากระโตกกระตากไปล่ะไม่อยากให้เมรู้นี่เขาไปไหน กลับมาก็เข้าห้องปิดประตู ซกเตียงรายงานตามความเป็นจริง สงสัยโกรธกระเสียเล็ก พี่ปีเตอร์เป็นคนมีเหตุผลไม่เคยโกรธใครผิดๆถ้าคนคนนั้นไม่ทำจนเหลืออดจริงๆฉันเสียใจอย่างเดียวเท่านั้นที่พาเมวลีมาบ้านทำให้ทุกคนไม่สนุกเขาเอาแต่ใจตัวเองมากไปหน่อย ฉันดีใจที่ได้ยินคุณพูดอย่างนี้ ทีแรกฉันยังกลัวเหมือนกัน กลัวฉันจะชอบเขาละสิ อคินดักคอ เขาใกล้ชิดกับซกเตียง แม้จะโตเป็นหนุ่มก็ยังสามารถคุยกันด้วยเรื่องสัพเพเหระ ซกเตียงกลัวเหมือนแม่เลย ไม่หรอก เขาไม่ใช่สเปคฉัน แต่เขาเหมือนคุณแจน เหมือนกันนะ รูปร่าง ท่าทาง มิหนำซ้ำ ยังทำผม แต่งตัวคล้ายๆกันอีก ซกเตียงลองเชิง หากอาคินสายหน้ามั่นคง เขาสวมถุงเท้าแล้วเงยหน้าขึ้นมองสาวใช้ที่เป็นเสมือนญาติ ใบหน้าขรึมเมื่อเอ่ยว่า รูปจำลองจะเหมือนรูปจริงไปไม่ได้ ต่อให้พยายามยังไงก็ตาม ทุกอย่างมันต้องออกมาจากข้างใน น่าเสียดายที่เขาทำตัวอย่างนี้ ซกเตียงกระพริบตาปริบๆ แต่ก็ยิ้มอย่างตื้นตัน คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆ คุณคัง เพราะฉะนั้นก็อย่าห่วงฉันให้มากนัก ถ้าไม่กินข้าวเย็นที่บ้านจะโทรมา ฉันจะขับรถไปเอง อ้าว บอกแล้วไงว่าไม่ต้องห่วง จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันจะไปลาอาปาก่อน